ทบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพควโห สิทธิชัยโย สิทธิราโภ สิทธิสุโขภวันตุเม ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่คุณพระธรรม ขอนอบน้อมแด่คุณพระอริยสงฆ์ ประพฤติธรรมสำคัญอยู่ที่จิต ถ้าตั้งผิดมัวมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดพองไม่มองใจ ตั้งสติไว้ให้คุมจิตไม่ผิดธรรม เราจะสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้างกรรมตั้งหากที่เราทำนำสนอง เราทำดีมีสุขได้สมใจปรอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย เจริญพรญาติโยมบาสกบาสิกาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้ เรายังมีลมหายใจอยู่ วันนี้ เรายังมีธาตุขันธ์ ที่เราจะได้ประกอบคุณงามความดีอยู่ เราได้จัดเตรียม บุญจัดเตรียมกุศลเอาไว้ ถ้าตราบใดถ้ายังไม่สิ้นกิเลสเข้าสู่พระนิพพานแล้ว เราก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในโลกมนุษย์กลมๆแบนๆนูนๆใบนี้ ซึ่งมันโลกมนุษย์นั้นรวมไว้ ทุกภพทุกภูมิเหมือนสนามสอบ ว่าใครจะเลื่อนชั้นและตกชั้น คำว่าเลื่อนชั้นและตกชั้นในความหมายก็คือการเกิดเป็นมนุษย์นั้นในพระพุทธศาสนามีความเชื่อ คนเราเวียนว่ายตายเกิดด้วยแรงบาปด้วยแรงบุญด้วยแรงกรรมดีกรรมชั่วหรือเพียงเช่น คำสอนในพุทธศาสนาให้เชื่อ กัมมุนาวตีโลโกสโรเป็นไปตามกรรม คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำเราทำดีเขาเรียกบุญทำชั่วเขาเรียกบาป ทำกรรมดีดีกว่าขอพรดีกว่าอ้อนวอนการทำความดีกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในคำสอนในพุทธศาสนานั้น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ย่อยสั้นเข้าเหลือแค่ทานศีลสมาธิ ทานศีลสมาธิย่อยสั้นเข้าเหลือศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญา ย่อยสั้นเข้าเหลือความไม่ประมาทมีติลึกรู้อยู่ทุกขณะจิตบัดนี้เราเป็นใครเราทำอะไรเรามาจากไหน มาแล้วเราต้องทำอะไร ตื่นขึ้นตื่นจากความหลับไหลสลึมสลือเราเฝ้าบำเพ็ญเพียรทางจิตเฝ้าถามตัวเองว่าชีวิตนี้คืออะไร เกิดมาแล้วต้องตายสุดท้ายคือความว่างเปล่าอดีตมา จากแสนไกลเพราะอ่อนเดียงสาวิชาไม่ถึงขั้นจงถูกอุปกิเลสโลภโกรธหลงเข้าเกาะกลุ่มจิต ทำให้จิตเศร้าหมองมัวหมองกลายเป็นจิตกระจกผลทุรีเกาะจับ จับไม่ติดกับไม่อยู่เพราะจิตว่างอันนั้นเป็นความว่างชั่วคราว ความหมายที่ว่าชั่วคราวมันยังไม่แน่นอนยังไม่เที่ยงยังสามารถเกิดความหมดภาวะแห่งสติแล้วสามารถทำความ ไม่ดีได้ฉะนั้นการฝึกสมาธิก็ดี การฝึกสมาธิเขาเรียกว่าสี่สิบกรรมฐานฝึกเพื่อให้จิตระงับจากโลภโกรธหลงให้เกิดความสงบจากความ ทะเยอทะยานอยาก จากกิเลสตัณหาอุปาทานทำให้จิตเกิดพลังสติและปัญญา รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเกิดเพราะอะไรดับเพราะอะไรมรรคคือองค์แปดรู้เหตุของการเกิดทุกข์ รู้เหตุของการดับทุกข์รู้เหตุของการที่จะทำให้สิ้นทุกข์ด้วยวิชาสามอภิญญาสี่ ฉะนั้นการที่เราปฏิบัติธรรมก็ดี การให้ทานนั้นจริงแท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นการชำระจิตในเบื้องต้นอาจารย์พูดอยู่เสมอ ทานหมายถึงเบื้องต้นของการถ้าพุทธศาสนาต้องมีทานก่อน พุทธศาสนานี่การให้ในเป็นจิตที่มันสูงนะโยม จิตที่ให้ไม่ได้เขาเรียกจิตยาจกการให้กำลังใจการให้ความปรารถนาดีการให้อภัย การทำบุญการแผ่เมตตาการปรารถนาดีต่อผู้อื่นเกื้อกูลหวังสงเคราะห์เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม ประโยชน์สุขเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เรามีกำลังขนาดไหนเราก็ทำขนาดนั้นตามสติกำลังของเราไม่ใช่รอให้มันมีให้มันบริบูรณ์ก่อนบอกว่าให้รวยก่อนนะจะทำบุญ เอ่อให้มีสติปัญญาล้ำเลิศบรรลุอรหันต์แล้วจะสอนคนนะจะช่วยคนนะ โยม เรารู้รู้หรือว่าวันไหนที่เราจะไปจากโลกนี้ลมหายใจไม่หายใจเข้าหายใจออกเพียงแต่จะจะจะทำแต่ไม่ทำผู้ใดมาทำบุญสุนทานเราก็จะรีบเร่งสร้างเร่งทำตามที่ความปรารภความปรารถนาบุญของญาติโยม เพื่อให้ญาติโยมได้รับพระอานิสงส์อันนั้นด้วยเหตุปัจจัยที่โยมทั้งหลายกระทำทานนี้เป็นการชำระจิตในเบื้องต้นก็จริงแต่การให้ทานนั้นต้องให้ด้วยความศรัทธา ต้องได้ความปราณีตต้องได้ความไม่เจาะจงถ้าเป็นสังฆทานยังเจาะจง อ่าก็ยังมีความคับแคบอยู่เพราะว่ายังไม่ให้แต่ถ้าเป็น ถ้าไม่ใช่สังฆทานนะยังคับแคบอยู่เพราะให้ตัวบุคคลแต่ถ้าให้เพื่อสังฆทานเพื่อทานนั้นเป็นส่วนรวมเมื่อว่าอยู่ในเสนาสนะนั้นเวลาญาติโยมท่านอธิษฐาน ถวายธรรมะอาจารย์แต่น้อยให้เป็นสังฆทานเพราะว่าสังฆทานนั้นสามารถแบ่งปัน สำหรับพระภิกษุสงฆ์รูปอื่นแบ่งปันให้กับญาติโยมที่มาถือศีลปฏิบัติธรรม สามารถแบ่งปันและแสดงว่าเจตนาที่เราให้ด้วยความชำระจิตมันจะยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเราให้เจาะจงมันยังคับแคบ ฉะนั้นการทำการอันใดในคำสอนในพุทธศาสนาหรือวิธีประพฤติปฏิบัติก็เพื่ออะไรโยมชำระจิต เพราะการชำระจิตนี่คือการให้แล้วจิตมันสูงนะโยมการให้ก็เรียกจิตเศรษฐีคำว่าให้เนี่ย เป็นเมตตามหานิยมคนเห็นคนก็รักแหละอย่างต่ำก็ชอบเรานิดๆแหละอานิสงส์ของการให้เนี่ยเป็นอย่างนั้น ตรงข้ามกับจิตที่จะเอานะมันคับแคบมันบีบครั้นการให้รู้สึกโปร่งรู้สึกโล่งรู้สึกว่าง รู้สึกสบายใจ เราให้มีสิ่งใดเราก็ให้สิ่งนั้น ให้ความปรารถนาดีให้ความเอื้อเฟื้อให้เอากำลังกายกำลังใจเสียสละเพื่อประโยชน์สู่ส่วนรวม อย่างเช่นมาถือศีลปฏิบัติธรรมนี่บางท่านไม่มีโภคทรัพย์ก็ทำด้วยขนขวายกิจที่ชอบทำความสะอาดเช็ดถูมีกิจกรรมอันใด ในการสร้างบุญกุศลในช่วงนี้ทางวัดก็จะอาจจะถนนให้ทางถนนบ้างอ่าเทปูนทำความสะอาดบ้าง ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมเหล่านั้นเป็นบารมีเขาเรียกขนขวายกิจที่ชอบบุญกิริยาวัตถุสิบมีการให้ทาน การรักษาศีลการทำสมาธิการนอบน้อมตนตนสมมาคารวะการอนุโมทนาไมบุญการอุทิศส่วนบุญการฟังธรรมการ แสดงธรรมการขนขวายกิจที่ชอบและสิ่งหลังจากนั้นก็เชื่อว่าบาปบุญมีพระคุณมีจริงนรกสวรรค์มีจริงให้เชื่อพ่อแม่มีพระคุณจริง ให้เราเชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง พอเราเชื่อหลังนั้นจะได้เป็นบุคคลวัตถุสิบหลังจากนั้นการให้มันยังชำระแค่กิเลสเบื้องต้นนะโยม แต่มันยังละความโลภความโกรธไม่ได้การให้มันยังโกรธคนอื่นเกลียดคนอื่นยังอาฆาตอยู่ บางคนบางคนให้ทานมันก็ยังเจ็บละความโลภความโกรธไม่ได้ ท่านวิธีขั้นที่สอนท่านจึงสอนว่าให้การรักษาศีล ศีลแปลว่าอะไรโยมศีลแปลว่าปกติปกติของใคร ก็ของเรานั่นเองไม่ทุสร้ายต่อผู้หนึ่งผู้ใด กายวาจาใจที่เป็นปกติไม่ละเมิดล่วงเกินผู้อื่นและตนเอง เรายังเห็นศีลศีลบาง ศีลบางต้นเบื้องต้นของเราปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ การฆ่าสัตว์การเบียดเบียนชีวิตอื่นสัตว์อื่นเป็นบาปทั้งหมด เราไม่เบียดเบียนกันไม่กล่าวร้ายกันไม่ทำร้ายร่างกัน ไม่สนับสนุน ไม่จองล้างจองผลาญด้วยกายวาจาใจ การทำร้ายมันมีสามชนิดนะโยม บางคนไม่ได้ทำร้ายด้วยคำไม่ด้วยอวัยวะ แต่ทำร้ายด้วยคำพูดโจมตีใส่ร้ายป้ายสีช่างความความเป็นเท็จให้เป็นจริงว่าคนนั้นชั่วเร็วต่ำช้าทำลายล้างกันเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นเขามีเรียก ไอ โอ ระบบ ไอ โอ ระบบการสร้างข่าวให้เกิดความเกลียดชังชิงชัง แล้วก็ทำลายล้างต่อไปก็ทำลายล้างด้วยการ วางแผน วางขั้นคำพูดเสร็จวางแผนให้คนนู้นทำลายคนนี้ วางแผนเสร็จแล้วก็ส่งเสริมให้การทำร้ายด้วยอาวุธด้วยกายด้วยการทำร้าย ทุกข์ร้ายต่อร่างกายเข็นฆ่าเบียดเบียนชีวิตอื่นสัตว์อื่น ชีวิตอื่นสัตว์อื่นเขาก็รักตัวกลัวตายกลัวหนาวกลัวร้อนมีพ่อมีแม่เหมือนกัน เราก็เช่นเดียวกันเมื่อเรารู้ว่าสัตว์อื่นมันรักตัวกลัวตายกลัวหนาวกลัวร้อน เราก็จะต้อง เข้าใจเห็นใจแล้วก็ละเว้น ส่งเสริมสนับสนุนการทำลายเบียดเบียนกันเห็นไหมศีลข้อที่แรกเนี่ยมันจิตมันสูงนะท่านโยมถึงมันทำได้ ถ้าจิตมันเขาแค่เห็นแก่ตัวมันก็ทำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยไม่คำนึงเพราะสัตว์มันก็มีลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน ไม่เอาไว้จำกัดเหมือนกันมันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน บางคนอาตมาเห็นทานอาหารโอ้โหสัตว์ดิบๆเลยไปทานแล้วก็อย่างทรมานทรกรรมสัตว์ ไม่เชื่อแล้วสัตว์นี่ดิ้นทุรนทุรายอาจารย์เห็นสัตว์ยังจะไม่ตายเลย เออกรรมเวร อาจารย์บอกว่าเอาเถอะ คุณไม่เชื่อนรกสวรรค์แต่เดี๋ยวคุณได้รับสัมผัสวิบากกรรมนั้นอาตมาเห็นหลายครอบครัว ที่ ทรมานทรกรรมสัตว์แล้วก็สุดท้ายก็มีภัยอันเกิดขึ้นเช่นอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือโรคร้ายเป็นต้น ท่านทั้งหลาย ชีวิตของคนเรา หลังจากได้รักษาศีลจิตมันก็ได้รับซักฟอก เหมือนน้ำ เมื่อมันได้กับความสงบน้ำมันใสนะน้ำขุ่นๆ เช่นเดียวกับจิตของเราร่วมกับการให้การไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ ศีลไม่ละเมิดแล้วไม่ล่วงเกินผู้อื่นด้วยกายวาจาใจและแม้สิ่งของผู้อื่นโดยเขาไม่ได้ให้ไม่พลักพรากผู้พ้องเหินจนถึงไม่เป็นศัตรูต่อพรหมจรรย์ ไม่โกหกเท็จหลอกลวงสลายปลายสีไม่ พูดจาเซ่อเพ้อเจ้อส่อเสียดยุยงคนแตกแยกกันจนถึงไม่เสพสิ่งเสพติดมึนเมาทุกชนิด ถ้าสูงก็ไปก็ไม่ทานละอาหารยามวิกาลไม่ประโคมโจมตีไม่แทงหอมรูปไล้เพื่อจะทำให้เราขาดสติยั้งคิดดังนั้นที่สำคัญ หลังจากที่เราเริ่ม การรักษาศีล จิตเนี่ยมันเริ่มความเห็นแก่ตัวและความรู้สึกความปรารถนาดีต่อชีวิตอื่นสัตว์อื่นที่เขาว่ารักตัวตัวตายกว่าหนักเราจิตมันก็สูงบ่ได้กรองในขั้นที่สองขั้นที่สาม พอเราทำสมาธิ เพราะมันได้กรองสองครั้งจิตมันก็รวบรวมเร็ว เพราะความที่เราได้ไปทำให้กิเลสมันตกตะกอนนะ มีความยึดมั่นในพุทโธกับลมหายใจเป็นอุบายเพื่อทำให้จิต เกิดตัวลึกรู้กำหนดรู้มีสติรู้ตามอารมณ์ที่จิตควรจะรู้เช่นพุทโธกับลมหายใจ พอเรารู้เท่าทันสติสัมปชัญญะมันก็จะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นมันจะสิ่งแรกไปทำอะไร มีกายไม่รำคาญกายอยู่มีเสียงไม่รำคาญเสียงมีตัวรู้ไม่รำคาญตัวรู้ พอหลังจากที่มันมีเสร็จมันเกิดอะไรมันเกิดสติ เพราะสตินั้นเป็นฐานอยู่ สมถะนี่มันให้เกิดความระงับ เหมือนเราทานยาแก้ปวดนั่น ยาแก้ปวดนี่ใครเป็นโรคอะไรมาต้องเบื้องต้นถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาใช้ยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาก่อน กรรมฐานที่เราเห็นส่วนมากจะใช้กรรมฐานเป็นเพียง บรรเทา เพราะเบื้องต้นกำหนดลมหายใจเข้าเข้าบริกรรม บางคนก็ได้ดีเพราะจริตนิสัยเขาเคยสร้างแต่บางคนไม่เคยกระทำเช่นนั้น ฝึกกสิณบ้าง ทำสมถะ ในรูปแบบต่างๆบ้าง กำหนดธาตุลมบ้างเป็นอารมณ์กำหนดกสิณกำหนดอสุภะบ้างกำหนดมรณานุติบ้าง แต่ละท่านบางเคยบำเพ็ญมาไม่เหมือนกันพอมาเป็นไม่เหมือนกันภาวะความเป็นอยู่หรือโลกไม่เหมือนกันเราก็จำเป็นต้องหายาที่ตรงต่อโรคกรรมฐานก็เหมือนกันที่มีสี่สิบรอง ก็ให้ตรงจริตนิสัยก็ตรงกับปัญหาหรือโรคภัยของแต่บุคคลนั้นๆเพื่อจะได้เกิดอะไรบ้าง หนึ่งเกิดสติปัฏฐานสองเกิดความรู้เท่าทันสามเกิดความละคลายวางจากความกังวล สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อจิตเกิดพลังของสติเต็มรอบจะผ่านพบถึงจิตอิ่มตัวตอนนั้นถึงจะมีลมหายใจแต่ไม่ก็รู้สึก ไม่หาย เหมือนจะไม่หายใจตัวเบาตัวว่างเอตกตาโล่งว่างสว่าง ภาวะจิตที่เกิดในภาวะนั้นเขาเรียกว่าสัมมถะ สัมมถะคือทำให้จิตสงบจากกิเลสตัณหาอุปทานตัวจะตรึง มีกายไม่รำคาญกายมีเสียงไม่รำคาญเสียงมีตัวรู้ไม่รำคาญตัวจะรู้สภาวะความระลึกรู้นี้มันจะเกิดขึ้นต่อผู้ที่ปฏิบัติทานศีลสมาธิ ก็ต้องชำระซักเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นมีกลิ่นเหือกลิ่นใครกลิ่น ปฏิกูลจะสิ่งต่างๆมาเกาะติดทำให้ มีความสกปรกเราเวลาซักผ้าเราจะเห็นได้ จากที่เราซักผ้าที่ขาวๆน้ำคล้ำๆก็จะไหลออก พอเราซักเสร็จเนื้อผ้าก็เริ่มสว่างไสวจิตเราก็เหมือนกัน บางคนใช้ชีวิตมาตั้งห้าสิบปีหกสิบปีไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยนะให้ทานก็ให้อยู่แต่ถือศีลนั่งสมาธิไม่เคย รับศีลก็รับไปอย่างนั้นตามงานบุญตามงานกุศลต่างๆแต่เมื่อเราไม่เคยทำเมื่อเราไม่เคยทำแล้วสติเนี่ยมันจะมาจากตรงไหนนะโยมเพราะเราไม่เคยทำจิตมันก็จะมืดบอด เราเห็นผ้าไหม ผ้าใสๆขาวๆเนี่ยถ้าเรา ใส่แล้วหรือใช้แล้วไม่ซักเนี่ย สามวันก็พอทนสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวัน เป็นผ้าขี้ริ้วเลย ใช้แทบไม่ได้เลยเหม็น จิตก็เหมือนกัน ถ้าเรามีความโลภจัดโกรธจัด หวงจัด ทะเยอทะยาน เป็นเพราะจิตเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับ การฝึกการปฏิบัติ การสอนให้รับรู้ความเป็นจริงว่าชีวิตของเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงนะวันนี้เรามีบุญเหลือเกินที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนา เราได้ลงมือปฏิบัติทานศีลสมาธิหรือยัง บางคนตอนตายในโลกนี้ไม่เคยถือศีลนั่งสมาธิเลยนะช่างเสียโอกาสมาก การให้ทานอย่างเดียวเนี่ย มันก็ชำระความเห็นแก่ตัวและเบื้องเบื้องฐานได้แต่มันยัดลงความโลภความโกรธไม่ได้การรักษาศีล มันจึงมีอานุภาพ ทำส่งผลให้สมาธิเกิดที่เรียกว่าทานอบรมศีล ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญา มันพอมันมันมีความมืดบอดทำปัญญาคิดออกนอกลู่ทางปัญญาก็มาสอนให้เกิดสติอีกมันย้อนกลับไปกลับมา อันนี้เป็นพลังงาน ในตัวของมันเหมือนนิวเคลียร์ย้อนไปย้อนมาเวียแรงเหวี่ยง ตามแรงกรรมดีกรรมชั่วที่เรากระทำทั้งสิ้น ฉะนั้นอย่าใกล้เกลือกินด่างเลยโยม ชีวิตนี้แสนสั้นนัก เรามีเวลาไม่มากแล้ว ก่อนที่เราจะจากกัน ก่อนที่ตะวันจะรับขอบฟ้าก่อนที่ไออุ่นจะหมดไป คนเราเจอกันด้วยเหตุปัจจัย ด้วยกรรมดีกรรมชั่วด้วยบาปด้วยบุญด้วยคุณด้วยโทษเราทำกรรมดีด้วยกัน เจอกันในทางที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นต้น ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบเพื่อที่จะให้จิตสงบนั้นก็ระงับจากโลภโกรธหลงพอเราระงับเสร็จแล้วเราก็เอาความระงับที่เราระงับนั่นแหละตัวจิตมันเป็นเอเตกตา บุญมันจะเกิดตรงไหนบุญเกิดตกมากตรงที่เราปรารถนาดีต่อผู้อื่นในขณะที่จิตเราระงับโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาอุปาทานแล้ว ความปรารถนาดีแห่งจิตตอนนั้นไม่ว่าจะอธิษฐานให้คุณพ่อคุณแม่ทุนรับไปแล้วเทพเจ้าเราเทวาเจ้ากรรมนายเวรเปรตทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายต้องแม้กระทั่งคนมีชีวิตอยู่นะโยม เราลองที่แผ่เมตตาไป คนเหล่านั้นจะให้มีความสุขอย่างเดียวอย่าไปอาคิดอาฆาต ใครอย่าบาดใคร การปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบแท้ที่จริงเป็นการชำระจิต ฝึกฝนจิตทำให้จิตเห็นเนื้อในเดิมของของตน เมื่อมันไม่เห็นเนื้อในเดิมของจิตมันก็มืดบอดนะโยมเราตามันใสแต่ใจมันบอดไม่เชื่อนรกไม่เชื่อสวรรค์คิดว่าตายแล้วก็สูญกันไป ชีวิตจึงอยู่ติดอยู่การกินการนอนกินเสร็จเมถุน การเที่ยวเตะและการละเล่นต่างๆราคะก็คือเรื่องกาม โทสะคือเรื่องเกียรติโมหะคือเรื่องนอนเรานี้เป็นความหมายตรงๆไม่อ้อมค้อม ที่สุดกำหนักการสังวาสที่สุดการขัดเคืองการถือตนถือตัว แต่ที่สุดของการหลงผิดที่การไหวไม่สตินี่เองแต่ธรรมชาติของมนุษย์ ก็ต้องมีการพักผ่อนมีคู่ครองนะโยม ดังนั้นในการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือการทำความดีที่อาตมา ได้ร่วมกันใช้ถนนหนทางหรือปฏิบัติทานศีลสมาธิเนี่ย ก็เพื่อบำเพ็ญประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะโยมประโยชน์ตนก็คือทำตนให้ถึงพร้อมแล้วด้วยความไม่ประมาทประโยชน์ท่านเมื่อท่านแล้วก็ทำแล้วก็แบ่งปันความปรารถนาดีเรามีความรู้เรามีความเข้าใจเราเห็นก่อนก็บอกผู้ไม่เห็นบอกผู้ไม่รู้ว่านี่ทางเดินแบบนี้มันเป็นทางแห่งความสุขนะทางเดินทางนี้เป็นทางความผิดนะบางคนเดินทาง สุจริตบริโภคแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ทำงานสุจริตบางคนเดินทางแห่งความทุจริต ทำแต่ ความไม่ดีหลอกลวงต้มตุ๋นเข็นฆ่า
ฉะนั้นชีวิตของคนเรา
จำเป็นต้องบำเพ็ญบุญโยม บำเพ็ญกุศล เพราะเราไม่รู้วันไหนที่จิตออกจากร่าง พอจิตออกจากร่างเราต้องทิ้งทั้งหมด บ้านช่องงอเพชรนินจินดา ยศถาตำแหน่ง ฉะนั้นเราก็เห็นอยู่แต่ก็ ด้วยภาวะแห่งจิตที่มันยึดมั่นถือมั่น มันยึดจนไม่สามารถสละความโลภความโกรธความหลงไม่สามารถสละเวล่ำเวลามาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ บางคนเนี่ยอาจารย์เห็นอายุก็มาก กอบโกยไม่มีที่สิ้นสุด บุญก็ไม่สร้างแต่บางท่านเนี่ยเขาทำบุญด้วย เขาทำประกอบบุญองค์อามความดีด้วยสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีตลอดละเวลาทุกเดือน คนที่อาจารย์เห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยก็คุณประชัยเรียวไพรัตน์ อย่างตามเวลาอาตมาขอปูนซีเมนต์ไม่เคยขาด เพราะเราก็บริจาคแทบทุกเดือนไปให้วัดวาอารามไปทำถนนไปช่วยเหลือ สถานที่ลำบากยากไร้โดยเฉพาะพี่น้องสามแดนภาคใต้ เพราะพระสงฆ์องค์เจ้า วัดวาอารามจนถึงศาสนาอื่นท่านก็ช่วยนะท่านแบ่งปันท่านมีเมตตา ท่านประชัยนี่ทำบุญตลอดทุกเดือน ค่าน้ำค่าไฟที่วัดท่านก็บริจาคให้ทุกเดือน และไม่ใช่แค่สำนักวัดอาตมาท่านก็ช่วยอีกเหลืออีกหลายวัดหลายสิบวัดทั่วประเทศ บารมีบุญกุศลนี่ท่านไม่เคยขาดหลังจากนั้นที่ทำกระทำได้เห็นก็คือหางาน ให้พนักงานทำเพราะบริษัททีวีไอเป็นของมหาชนมันก็ต้องดูแลเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ไม่ใช่ของท่านคนเดียวท่านเป็นแค่ผู้บริหาร เป็นผู้ถือหุ้นดับส่วนคนอื่นก็มีส่วนท่านก็สร้าง รายได้ภาวะเพื่อให้ประโยชน์ที่อาตมาถามว่าเออถ้าโยมทำอย่างนี้ ก็ดีกว่านะฮะดีกว่าข้าราชการอาตมานี่ไม่อยากจะพูดแต่ขอพูดสักครั้ง ทางที่อาตมาผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ภาคใต้ตอนล่างมาจนถึงภาคใต้ตอนบน มีที่เดียวนะ แต่บางพื้นที่เฉพาะที่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี บางอำเภอเนี่ยอาจารย์เห็นมาวิ่งเลนขวานี่วิ่งเร็วไม่ได้เลย น้องๆทางเกวียนนะเป็นลาดยางแต่มันเป็นหลุมเป็นบ่ออาจารย์ก็บอกว่าเอ๊ะสถาปนิกเนี่ย ไม่รู้ว่าจบอะไรมา และก็พูดตัวเส้นทางนี่ก็เพราะอาจารย์ต้องเดินทางมาแทบทุกเดือน แม้แต่สังขหะไปมีภารกิจอาจารย์ก็ต้องเดินทางผ่านเอารถยนต์ผ่าน วิ่งเลนขวานี่ไปอุปสรรคมาก มีอยู่สองอำเภอไม่อยากเอ่ยแล้วกันท่านก็ถ้าผู้ใดวิ่งผ่านไปแถวทางสุราษฎร์จะรู้ มีสองอำเภอทำไมไม่ซ่อมนะ เลนขวานี่เป็นเลนที่วิ่งเขาไว้สำหรับทำความเร็ว การเดินทางไกล แต่แล้วแล้วก็เห็นที่เป็นเรื่องที่แปลกและก็เป็นเรื่องความเป็นปกติของทางนี้ อาจารย์ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า ทำไมรถเนี่ยรถช้าชอบวิ่งเลนขวาทางภาคใต้ นี่เป็นเรื่องที่อาตมาสงสัยเหลือเกินแต่ที่อื่นเนี่ยวิ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็จับกดขัน เมื่อท่านญาติธรรมที่ท่านเป็นอธิบดีกรมตำรวจเมื่อท่านขึ้นตำแหน่ง อาจารย์จะไปถามท่านเหมือนกัน ว่าช่วยดูแลตรงนี้หน่อยเมื่อในฐานะที่ท่านมี ตำแหน่งดูแล กรมตำรวจ อาจารย์เชื่อว่าเพราะไม่งั้นมันไม่ได้นะ เพราะอาตมาเห็นแล้วก็ คือเวลาจะแซงต้องแซงซ้ายอย่างเดียวซึ่งอันตรายมาก เพราะเราเดินทางไกล และตอนนี้อาตมาก็อยากให้ความผ่อนผัน เกื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันบ้างบางอย่างนะกฎหมายมันก็ใช้สำหรับผู้ที่ ละเมิดอย่างรุนแรงผู้ที่หาเช้ากินค่ำอย่างเรื่องรถกระบะที่ต้องนั่งท้ายนะชาวบ้านตาดำๆที่หาเช้ากินค่ำบางครั้งก็ต้อง นั่งแค่เพราะนั่งข้างหน้ามันไม่พอ อยากให้อนุโลมปฏิโลม บ้างตรงนี้ ท่านทั้งหลาย ชีวิตของคนเรานั้น เกิดมาแล้วต้องตายสุดท้ายมีแต่ความว่างเปล่า ฉะนั้นเมื่อมีชีวิตอยู่ทำความดีเถิด เป็นข้าราชการก็ข้าราชการที่ดี เป็น นักการเมืองก็นักการเมืองที่ดี กินก็อย่ากินมากอย่าคอร์รัปชันมาก ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้มาก อย่าลืมนะว่าเงินภาษีของรัฐเนี่ยของประชาชนที่ท่านเอาไปใช้จ่าย ไปทำสุรุ่ยสุร่ายถ้าท่านทำสุจริตท่านก็จะเจริญบาปเป็นกรรมอย่างที่อาตมาเนี่ยญาติโยมแล้วสร้างอาตมามีรายละเอียดต่างๆให้เห็นชัดเจน ไม่มีนอกมีใน เพราะว่าต้องการให้ญาติโยมได้บุญได้กุศล อย่างนี้เป็นต้น แต่วันนี้ก็เป็นช่วงเดือนหน้าเนี่ยมันก็เป็นออกพรรษาแล้ว ก็จะเป็นช่วงที่ว่ากฐิน ภาคทอดผ้ากฐินกันแล้วก็เอารายได้มาเพิ่มแซมวัดวาอาราม บุรณาปฏิสังขรณ์ แล้วก็ถึงการ ที่วัดวาอารามแต่ละที่ก็ต้องสร้างเอาไว้ให้ท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญบารมี เป็น ปฏิสังขรณ์ในบวรพุทธศาสนา จากนั้นก็มีพวกสร้างตรรกะ เกี่ยวกับว่าพระรับเงินบาปพระรับเงินไม่ได้จะไม่ได้รับปัจจัยแล้วท่านจะเอาอะไรปัจจัยตรงไหนท่านเขาไม่ให้รับเอาไว้สะสมเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ตนเองรับแล้วเอาไว้ทำเพื่อส่วนรวมไม่เป็นไร ต้องดูตรรกะเจตนาตรงนี้แต่บางพวกนี่พูดตีเลยตีตัดเลยบาปผิดนั่นคือพวกนอกศาสนาและพวกไม่ได้หวังดีต่อศาสนา เพราะว่าวัดวาอารามต้องค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่าย แต่ถ้าวัดรับไปแล้วทำประโยชน์เอาไปบริหารก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีแต่ถ้าวัดใดเอาไปแล้วไปสะสมไปทำสุรุ่ยสุร่ายหรือนอกเหนือจากที่ญาติโยมทำอันนี้ ก็ไม่ถูกต้องวันนี้ก่อนจบรายการ อาตมาก็ต้องขออนุโมทนาท่านประเชเรียบไปแล้ว ที่เอื้อเฟื้อสนับสนุนปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างจนถึง การสนับสนุนในการเผยแผ่สัจธรรม วันนี้ คนเราทำดีหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ทำดีทำเถอะดีกว่าขอพร พอจบรายการอาตมาก็จะสวดแผ่เมตตาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ชมญาติโยมในวันนี้ ปวงเสตุมุมีประมาณยังมีส่วนบุญมนุยผลนั้นข้าข้าทำนักการบันดล และได้กระทำนบุพการเราใดเป็นที่บิยาทรงคุณคือบิดามาตุเป็นประธานทั้งที่ข้าได้ประสบพบพรานทั้งผู้ที่ข้ามีเคยพบเห็น ทั้งเราเป็นกลางมีชัยชั่วดีและเราที่สร้างพยานุเวรตัวสัตว์ในภวโลกเป็นเกณฑ์คือเกิดในภูมิสามสถาน โดยกำเนิดที่ไรมีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งขันธ์สี่มีประมาณท่องเที่ยวในภพพิเศษโอรานภพน้อยกันดารก็ดูจากกันเราได้ได้รู้กุศลข้าให้เรานั้นเองโมทนาปนันส่วนบุญข้าให้ที่หมายรู้พันของมูเทวันนุกูลประการให้สัตว์ทั้งหลายประจักษ์ส่วนบุญคิดคุณแรโมทนามีครานพระโมทนาประสานทวารบุญข้าประสานปสีประสงค์ขอจงสรรพสัตว์นิรัตจาเวนชีเป็นสุขีมิมีทนงครึ่งบทเกษมพิสารโดยตรงพานิพพานองค์สงบสงัดความปรารถนาประชาทุกผู้จงดีงามดูพิเศษสวัสดิ์สำเร็จโดยชอบประกอบบุญจัดสมบูรณ์บุญบาทจรัญเจริญเจริญพร